เดี๋ยวพามาดูเรือนะคะ เพราะว่าเราจะไปกินข้าวบนเรือนี้นะคะ ทุกคน อันนี้คือเรามาที่ Vermont นะคะ ตอนนี้อยู่ที่เบอร์ลิงตันที่ Vermont นะคะ อันเราจะขึ้นเรือตัวนี้แล้วเราจะไปกินข้าวบนเรือนี้แหละนะ6 โมงนะคะ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆนิดนึง So I'll be back. I'm just gonna walk a little bit. เดี๋ยวจะพาดูรอบๆนะคะ มันสวยมากเลยนะ มันเป็นทะเล เอ้ย มันเป็นทะเลสาบนะ มันไม่ได้เป็นทะเลนะ มันเป็นทะเลสาบนะเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ มันก็จะมีเรือให้ดูนะคะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้พามาดูที่มากินข้าวนะคะ อันนี้ก็มันเหมือนเป็นทะเลสาบ มันไม่ได้เป็นทะเลนะ มันเป็นเหมือนทะเลสาบ มันเป็นเหมือนอะไรพวกนี้แหละ เขามากินข้าววันนี้เขาจะมานั่งเนี่ย จะมาขึ้นเรือตรงเนี้ย เนี่ยเรือตัวเนี้ย ก็จะไปกินข้าวนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นนี่เป็นร้านอาหาร มานั่งชมวิวเหมือนแถวบ้านเราแถวพัทยาแหละนะคะ อันนี้มันก็จะมีเรือมีอะไรพวกนี้เขามาจอดที่เนี่ย ก็เลยพามาดูนะคะ ก่อนจะขึ้นเรือ สวยดีเนาะ สวยมาก เนี่ยก็แบบมีเรือมาจอดเต็มเลยแบบเนี้ยนะคะ นี้แหละ อันนี้ก็มีเรือเยอะแยะเลย เห็นไหมเอ่ยเรือมาจอด แล้วมันก็จะไปฝั่งนู้นสวยงามมากเลย อันนี้ดูเหมือนฝนจะตกแต่มันก็ไม่ตกละเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดู มันซูมได้แค่นี้นะ นี่แหละแบบสวยดี อันนี้ดูเหมือนฝนจะตกนั่นน่ะ ฝั่งนู้นเหมือนฝนจะตกนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย มาก็มาเที่ยวแค่นี้แหละ สวัสดีค่ะคุณสุกัญญา อันนี้พามาเที่ยวที่ Vermont นะคะ อันนี้กำลังจะขึ้นเรือไปทานอาหารแหละจะมันเหมือนฝนจะตกอะนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ไหนๆเราก็เสียตังค์แล้ว เราก็เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้นะคะ อันนี้กำลังจะขึ้นเรือเขากำลังทำความสะอาดเรือมั้ง เดี๋ยวเอาซูมลงก่อนนะคะ มันซูมแล้วมันใหญ่ มันใหญ่แล้วมันไม่ถนัดอะเวลาซูมอะ Come on อันนี้คือเราซูมมันใหญ่เกินไป มันก็จะคล้ายๆบ้านเราอะค่ะ เหมือนแถวพัทยาแถวนั้น แต่ว่าที่นี่มันเป็นแค่ทะเลทราย เอ้ย พูดถึงทะเล <laughs> มันเป็นบึงพูดผิด มันเป็นทะเลน้ำจืดนั่นเองนะคะ ก็ดูไปละกัน อันนี้แหละแถว Vermont ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็มา คือมาพักผ่อนระยะสั้นๆนะคะ เดี๋ยวก็กลับละ ไม่มีอะไรแบบพิเศษเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะไปไกลนั่นเองนะคะ เพราะว่าสามีเขามาเรียนยิงปืนที่ นิวแฮมเชียร์ก็เลยแวะมาเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมากมายเนาะ อ่ะเอาให้ดูนิดๆหน่อยๆ โอเค เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในเรือแล้วกัน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบาย